เซตสินค้าสร้างอาชีพในงบ 2,000 บาทมาค่ะหนูจัดมาให้แล้วมาดูกันค่ะว่ามีเซตไหนบ้าง เริ่มจากเซตแรกเลยค่ะเซตขายดี เซตนี้นะคะจะได้ขนมจีบ 360 ลูก และซาลาเปาไซส์ S นะคะ 112 ลูกค่ะ ในเซตหนูแถมน้ำจิ้มกระเทียมเจียวให้ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ในราคารวมส่งเพียง 1,776 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาจะเป็นเซตขนมจีบนะคะ เซตนี้นะคะพี่จะได้ขนมจีบล้วนนะคะ ทั้งหมด 13 แพ็ค 780 ลูกค่ะ มีจีบหมูปูกุ้งสาหร่ายค่ะ ในเซตแถมน้ำจิ้มกระเทียมเจียวให้ด้วยนะคะ ราคารวมส่งนะคะเซตนี้อยู่ที่ 2,378 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะพี่จ๋าเซตนี้บอกเลยว่าขายดีเหมือนกันค่ะ ในเซตนี้นะคะจะได้ขนมจีบทั้งหมด 6 แพ็คนะคะ สามารถรวมคลาสได้เลย แล้วก็ซาลาเปา M นะคะ 7 แพ็คนะคะ แล้วก็ซาลาเปา L อีก 3 แพ็คค่ะ ในเซตนะคะหนูแถมน้ำจิ้มกระเทียมเจียวให้เหมือนเดิมค่ะพี่ขาได้เซตแบบนี้เลย ราคาเต็มกล่องรวมส่งแล้วนะคะ อยู่ที่ 2,039 บาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยนะคะว่ารวมส่งแล้ว ต่อมาเซตสุดท้ายค่ะ เซตนี้นะคะจะเป็นซาลาเปาจิ๋วล้วน 44 แพ็ค 528 ลูกนะคะ แนะนำให้ไปขาย 3 ลูก 20 บาทนะคะ บอกเลยว่าเซตนี้กำไรดีมากและคุ้มมากนะคะในราคาเต็มกล่องแบบนี้นะคะจะส่งใส่กล่อง